ไปดูข่าวในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษนะคะ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุชาติกลิ่นทองหลางเกษตรจังหวัดศรีสะเกษและนายเกษมสารศรีโพนทอง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษนำเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษจากอำเภอขุนหาญ กันทรลักษ์และอำเภอศรีรัตนะ มีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดศรีสะเกษข้าราชการและประชาชนทั่วไป ร่วมในพิธีเปิดงานครั้งนี้เป็นจำนวนมาก นายสุชาติกลิ่นทองหลาง เกษตรจังหวัดศรีสะเกษบอกว่าจังหวัดศรีสะเกษนั้นเป็นดินแดนมหัศจรรย์แห่งหนึ่งของอีสานใต้ เพราะว่านอกจากจะเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ หอมแดงกระเทียมที่มีคุณภาพมาตรฐาน จนได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นแหล่งปลูกผลไม้คุณภาพดีค่ะ โดยเฉพาะทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดนะคะ แล้วก็ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ เนื่องจากปลูกในพื้นที่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์จากดินลาวาและความชุ่มชื้นแนวน้ำเทือกเขาพนมดงรักในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ขุนหาญและศรีรัตนะส่งผลให้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทุเรียนภูเขาไฟจึงเปรียบเสมือนหัวรถจักรสำคัญที่ขับเคลื่อนภาคการเกษตรรวมถึงภาคการท่องเที่ยวและการบริการนะคะเช่นที่พักร้านอาหารและอื่นๆให้ได้รับประโยชน์ไปด้วยค่ะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลผลิตทุเรียนภูเขาไฟออกสู่ตลาด สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ ตัน มูลค่าผลผลิตกว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะจังหวัดศรีสะเกษนั้นจึงกำหนดจัดงานขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่มีคุณภาพเพิ่มช่องทางการตลาดอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษภายใต้เทศกาลทุเรียนภูเขาไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษภายในงานก็จะประกอบด้วยการจำหน่ายผลผลิตผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีคุณภาพและมาตรฐานจากเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่กลุ่มโอท็อปวิสาหกิจชุมชน Young Smart Farmer และกลุ่มองค์กรเกษตรกรนำมาจำหน่ายโดยตรงให้กับผู้บริโภคและนักท่องเที่ยว นอกจากนี้นะคะยังมีการประกวดผลผลิตทางการเกษตร อาหารจากทุเรียน และสิ่งประดิษฐ์จากผลิตภัณฑ์ที่ทำจากทุเรียน และสิ่งเหลือใช้จากทุเรียนอีกเป็นจำนวนมากนะคะ จึงขอเชิญชวนประชาชน เที่ยวชมชิมช็อปทุเรียนภูเขาไฟ ในงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะคะ บุญทันทุศรีวัน ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดศรีสะเกษ ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน